สวัสดีค่ะ test กล้องก่อนส่ง วันนี้เป็น Pentax K1000 ตัวนี้เตรียมจัดส่งให้คุณ วิทวินนะคะ จังหวัดปทุมธานี ก็ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ K1000 เนี่ย ถือเป็นกล้องครูของใครหลายๆคนเลยนะคะ เนื่องจากตัวนี้คือเป็น กลไก 100% เลย แบตใส่ตรงนี้ใช้ LR44 นะคะ 1 ก้อน ใช้แบตเพื่อวัดแสงอย่างเดียว ไม่มีแบตก็ใช้ได้ กล้องบางตัวเป็นกลไกไฟฟ้า ถ้าแบตหมดก็คือถ่ายไม่ได้เลย แต่ตัวนี้ถ่ายได้ ตัวนี้ วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กเกือบทั้งหมดเลย น้ำหนักก็จะมีพอสมควร แต่ว่า ถ้าไปสะพายถ่ายแล้วก็คือไม่รู้สึกอะไรเลย ถือว่าโอเค ค่ะ ฉะนั้น เวลาเราเห็นในท้องตลาดอะ K1000 นะคะ จะไม่ค่อยเห็น คือเราจะเจอ ถ้าเจอตัวเสียเนี่ยก็คือเสียแบบกลไกพังไปเลย แต่ สภาพภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะดี เพราะว่าจะไม่ค่อยเจอตัวที่แบบมีบุบมีอะไรอย่างเงี้ย จะมีก็แค่ตรงเนี้ยลอกสีลอกอะไรอย่างเงี้ยบ้าง นิดหน่อย อย่างตัวเนี้ยค่ะ ก็คือก็จะมีสี ลอกบ้างเล็กน้อยตามอายุนะคะ แล้วก็ตำหนิที่แจ้งไว้ก็คือตรงนี้ น่าจะคือได้มาตอนที่ได้มาตัวเนี้ยก็คือเป็นรอยอย่างเงี้ยแหละ น่าจะเกิดจากการที่เจ้าของเก่าพยายามจะแงะเปิด มันเปิดยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะมี รอยแตกของพลาสติก แต่ว่าตัวนี้คือหยอดน้ำยา อัดลงไปเรียบร้อยแล้ว คือมันไม่มีผลต่อภาพแน่นอน แล้วก็ ตราบใดที่เราไม่ได้ไปรื้อกล้องแกะๆถอดๆอยู่อย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะไม่มีปัญหาอะไร ค่ะ ส่วนตัวกล้องเนี่ย ทางร้าน CLA เรียบร้อยแล้ว ก็คือ วัดแสงตรง สภาพคือข้างในแบบสะอาดกริบแน่นอนค่ะ คือเพิ่งทำมาเลยตัวนี้ ทำไมเพิ่งทำมา เพราะตอนแรกกล้องตัวนี้ตั้งใจว่าถ้าทำมาแล้วเนี่ย แม่ค้าจะสอยเก็บไว้เอง ก็เลยลงโพสต์ขายลงในเพจไป กำลังให้ deadline แล้วนะคะ คุณลูกค้า ว่าถ้าภายในสิ้นเดือนนี้ไม่มีใครเอา คือจะเอาไว้เองแล้วตัวนี้ คือจะไม่ขายแหละ แต่ว่า พอดีน้องมากดสั่งไว้ก่อน ได้ เราถือว่าเราแบ่งปันค่ะ ไม่เป็นไร โอเค ตั้งค่า ISO ตรงนี้นะคะ ยกวงแหวนขึ้น ตามสไตล์ SLR ยกวงแหวนนี้แล้วก็หมุนเลื่อนปรับค่า ISO ก็จะมีตั้งแต่ ตัวนี้จะได้ตั้งแต่ 20นะคะ ไปจนถึงสูงสุดอยู่ที่ โอ้ 3,200 คงไม่มีใครใช้ฟิล์ม 3,200 หรอก ส่วนใหญ่ก็200ก็400เนาะ อย่างเงี้ยปรับมาถ้าใช้200ก็ดึงแล้วก็หมุนหมุนปรับมาแล้วก็วางแล้วก็ปล่อยลง ค่ะ ตัวนี้วงแหวนตัวนี้เป็น shutter speed ก็หมุนปรับ shutter B ก็อยู่ตรงนี้ นี่ shutter B เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ปล่อยมือ ม่านก็ไม่ปิด ก็ตั้งแต่1จนถึง 1,000 shutter speed สูงสุดที่ 1,000 นะคะ จริงๆมันก็เพียงพอแล้วแหละ เอาเข้าจริงๆนะ แต่ก็จะมีบางคนแบบ ชอบอย่าง FM2 N พวกอะไรอย่างเงี้ย shutter speed สูงกว่า แต่ว่าจริงๆ 1,000 ก็พอค่ะ F ตัวนี้ 1.7 นะคะ แคบสุดที่ 22 ที่ 2.2 22 แหละบางคนเขาเรียก 2.2 เลนมี นิดนึงนะคะ ตรงนี้ล้างแล้วแต่ว่ามันมี คราบมันมีฝุ่น เหมือนเป็นรอยนิดนึง แต่ว่าไม่มีผลต่อภาพ เพราะ test ฟิล์มแล้วผ่าน เวลาถอดเลนก็ตรงนี้นะคะ มันจะมีตัวกด ใช้กดลงอย่างนี้นะ กด แล้วก็หมุน นะคะ เลนใน สะอาด ข้างใน CLA เรียบร้อยค่ะ สะอาดปิ๊บ เพราะว่าตอนได้มาเขาก็บอกว่าทำแล้ว แต่จริงๆก็ยังไม่ได้ทำเนาะ ก็เลยไปจัดการซะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราไล่ คือถ้าใส่เลนอาจจะมองไม่ชัด เดี๋ยวจะ ไล่ให้ดู ตั้งแต่เมื่อกี้ B ไปแล้วนะคะ ชัตเตอร์ B ไปแล้ว นี้หนึ่ง สอง สี่นะคะ 8 15 30 เสียงชัตเตอร์เพราะมากเลย เป็นรอยยิ้มมันโรคจิตเนาะ ใช่ไหมคะโรคจิตค่ะชอบ SLR มากเลยชอบเสียงชัตเตอร์อ่ะ โรคจิตจริงๆ น่าจะมีคนเป็นเหมือนเรานะคนที่บ้า SLR เริ่มนอกเรื่องแล้วไม่เอากลับมาก่อน ครบทุก speed นะคะ ทีนี้วิธีการใส่เลนกลับเข้าไปคือเราดูตรงที่มันมี mark สีแดงอะ แดงกับที่ตัวกล้องกับที่เลนเนาะ เนี่ย ก็วางลงไปตรงจุดนี้ นะคะแล้วก็หมุน วางลงไปให้แนบสนิทก่อนนะดูดีๆบางคนแบบ วางลงไปไม่ตรงแล้วไปหมุนแล้วคันนี้ค้างเลย เปิดฝาหลังก็คือ ดึงตรงนี้ขึ้นมานะคะ นี่ดึงขึ้นเบาๆดึงขึ้นเบาๆตัวล็อกเนี่ยมันจะออก ตัวนี้เป็นกระดาษที่แบบว่า ตอนที่ถ้าซื้อมาใหม่ๆอ่ะ กล้องทุกอันมันจะมี วางทับตรงนี้ไว้นะคะ เนี่ยไม่ให้ตัวเนี้ยไปโดนตรงม่าน ก็ใส่ไว้ให้อย่างเดิมนี่แหละได้มาอย่างนี้ก็คือให้ไปอย่างนี้เลยเนี่ย สภาพ ตามที่แจ้งนะคะ ครบเดี๋ยวแบบ LR44 จะให้ไปเพิ่มอีกนะคะ ที่ใส่ไว้ก็คือยังใช้ได้อยู่ วัดแสง จะเห็นเข็มข้างในนะคะเห็นไหม เดี๋ยวสมมติ ปรับ shutter speed แสงขนาดนี้เอา 30 f 1.7 เห็นไหมคะเข็มจะอันนี้ก็จะติด under นิดนึงเพราะว่ามันอยู่มาแนวลบนิดนึง เนี่ยได้อย่างเงี้ย พอดีแสงพอดี ก็คือวัดแสงจะเป็น guideline ให้อะค่ะว่า shutter speed กับ f เนี่ยพอดีไหมฉะนั้นทำไมถึงเรียกว่ากล้องคู่คือวัดแสงเขาดูง่ายมากเลยนะคือถือว่าใช้ง่ายมากคือไม่มีอะไรเยอะ แม้กระทั่งไอ้ตัวตั้งเวลาถ่ายยังไม่มีเลยรุ่นเนี่ย ค่ะเพราะว่าเขาตัดไอ้ตัวที่มันไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นอ่ะไม่มีใครมาค่อยมาถ่ายเซลฟี่ตัวเองสักเท่าไหร่ เนี่ย ก็คือ ใครชอบถ่าย under หน่อยก็ให้เข็มมันลงมาทางลบคือด้านล่างนิดนึงใครชอบติด over ถ่ายย้อนแสงถ่าย over หน่อยก็ให้มันขึ้นไปหาบวกหน่อยเวลาถ่ายย้อนแสงอะค่ะ ก็ใช้ง่าย ไม่มีปัญหา คนที่ไม่เคยใช้ SLR เลยมาเจอ K1000 เนี่ย รอดทุกคนก็คือวัดแสงเขาดูง่าย แล้วมี guideline อย่างนี้ยิ่งสบายค่ะบางตัวอย่าง พวก OM อย่างเงี้ย OM 10 ถามว่าง่ายไหมง่าย เพราะมันมีโหมด auto แล้วก็ถ้าอยากถ่ายแบบ manual ก็ใส่ manual adapter ลงไป แต่ว่าตัววัดแสงเขายังเป็นจุดๆๆๆนะคะ บางทีมันก็ยังดูยากกว่าตัวนี้นะ K1000 นี่ คือ เป็นกล้องที่แบบ ตอนที่ test ฟิล์ม ตอนแรกได้มาคือกะจะ เดี๋ยว test ฟิล์มแล้วออกมาเป็นยังไงประทับใจไหม ถ้าประทับใจจะเก็บไปเองก็ตอนแรกกำลังจะเก็บไปแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าประทับใจมาก ประทับใจสุดๆ ก็คือใช้ง่าย เลนสวยคม คือเป็นเลนของเขาอะ ถ่ายออกมาได้แนวแบบรูปที่แบบ สีแบบกำลังชอบเลย มันไม่ถึงกับคมจนแบบว่าคมจนกริบขนาดนั้นอะ คมไม่คมอะแต่ว่าสีโทนสีเขา โทนสีของเลนของ Pentax เนี่ย อย่างที่เห็นนะคะ ที่ส่งรูปไปให้ ชอบมาก โอเคค่ะ ก็คือในชุดนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือตัวกล้อง แบต1ก้อนที่ใส่ไว้ แล้วก็เดี๋ยวแถมไปให้อีก เอาไว้สำรองใช้ฟิลเตอร์ นะคะ ฟิลเตอร์ดียังไง บางทีไปถ่ายอ่ะ ก็คือ ไม่พก ฝาปิดเก็บ แต่มีฟิลเตอร์ไว้ บางคนกลัวฝาหายฮะ ฝาแท้มันแพงไง เอาฟิลเตอร์นี่แหละ ใส่แทนฝา พอถึงเวลาจะถ่ายค่อยหมุนถ่าย เงี้ย แต่ว่าเวลาถ่ายจริงๆอ่ะ อย่างตัวแม่ค้าเองอ่ะ ไม่ชอบใส่ฟิลเตอร์ เพราะบางทีมัน ไม่รู้สิ มันเหมือนมีอะไรมากั้นๆ มันเป็นฟิลเตอร์ UV อ่ะ แต่ว่าไม่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ดี ถ้าอยากลองว่าเป็นยังไงให้ลองถ่ายแบบใส่และไม่ใส่ แล้ววัดความรู้สึกตัวเองนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบแบบไหน อันนี้มันแล้วแต่บุคคลเลย แล้วก็ฝาปิดเลนแท้นะคะ ที่ได้ไป สายคล้องคอของแท้ Pentax แล้วตอนนี้เป็นกระเป๋า กระเป๋าเขาใส่ยังไง จริงๆแล้วกระเป๋าตัวเนี้ย ก็คือ ใส่เข็มขัดก็ได้นะ บางคนแบบเกี่ยวแบบใส่สายเข็มขัดอะ แล้วก็แบบอยู่ที่เอวตลอดเนาะ ก็ใส่กล้องไปอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็รูดซิปปิด แต่ว่าซิปนี่สงสัยต้อง ก็พยายามแล้ว <laughs> คือมันไม่ค่อยได้รูดปิดนะคะ มันก็เลยจะหนืดๆแต่กระเป๋าซักให้แล้วนะ มันได้เท่านี้ <laughs> ข้างในจะบุ โอ้ มีบุ มีฟองน้ำบุอย่างนี้กันกระแทกได้ดีเลยค่ะ คือถ้าไม่ได้เอาไปสะพายเนาะ ก็เอาไว้เก็บ กล้อง ใช้ได้ดีเลย นี่เก็บ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ ส่งให้ไปหมดนี่เลยอย่างด่วน ลูกค้าจะออกทริปเที่ยว โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้นะคะ คือไม่ต้องเกรงใจ คุยกันได้ค่ะ คุยกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ